Obie Trice, real name, no gimmicks.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายโน วันนี้ผมมีmotherboard นะครับจาก ASRock นะครับเป็นในรุ่นของ Fatality นะครับซีรีส์ H87 นะครับ Performance นะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับถือว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มเลย 1 ตัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้มา unbox ให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับเป็นบอร์ดขนาด ATX นะฮะ Socket 1150 นะครับ สเปคเขาจะเขียนอยู่อย่างนี้นะครับรองรับ DDR3 bus 1,600นะฮะมี 4 แถว แรมติดตั้งได้ 4 ตัว เอาละฮะ ด้านหลังเรามาดูกันหน่อย ก็นี่ฮะ ส่วนมากเขาจะชูโรงของ A-Style ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะของทาง ASRock ในซีรีส์ Z87 นะครับ หรือว่า H87 ก็คือ Gen 4 นะฮะ CPU Gen 4 นั่นเองก็ตัวใหม่ 1150 ในส่วนนี้ครับก็เป็นฟีเจอร์นะครับที่เกี่ยวกับเกมนะฮะที่ชูโรงของทาง Fatality นะครับ ก็การปรับตั้งค่าเมาส์นะฮะก็คือความนิ่งค่า DPI ต่างๆนะครับ สามารถตั้งค่าได้โดยมีซอฟต์แวร์นะฮะของทาง ASRock เองนะครับ และนี่ก็ set macro key ได้ด้วยนะฮะโหเจ๋งมากล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ในพวกรูปแบบคอลัมน์เชิงลึกนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมนะฮะได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ เปิดมาครับก็จะมีคู่มือครับ 2 เล่มนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของแผ่นที่พูดถึงไอ้เจ้า ASRock Home Cloud เปิดมาเรามาดูbundle กันต่อนะครับ มีอะไรบ้าง ตอนนี้หยิบมาก็มี Black IO Panel ครับ แผ่น Driver SATA 3 ครับ 2 เส้นครับ แล้วก็เจอตัวบอร์ดเลยนะครับ นี่ บอร์ดมาแล้วขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ ใหญ่กว่าราคาเขาอีกนะฮะ โอเค เรามาดูกันผ่านกันบ้าง นี่ ตรงนี้ CPU ครับ Socket 1150 รองรับ Haswell นะครับ Gen 4 นะครับ ตัวใหม่ Gen 4 นั่นเองเงียบตัว sink มาแบบเล็กๆ กระทัดรัดนะฮะ สีดำพร้อมกับสกรีนคำว่า Performance Series จริงๆ ยังมีตัว Professional ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นั่นเองนะครับ ข้างๆ ชุดภาคจ่ายไฟครับ ก็จะมีนี่ไฟเลี้ยง CPU ใช้ 8 pin ครับ ไฟเลี้ยง 8 pin แรมครับ รองรับได้สูงสุด 32 กิก 4 แผงนะครับ bus 1,600 นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นส่วนของภาคจ่ายไฟ 24 pin นะฮะ โอเค เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างกัน PCI Express จัดมาให้ 2 ชุดนะครับ 1x 2 ชุดครับ ส่วน PCI 3 ชุดครับ ก็แบ่งตัดดำแดง โทนสีดำแดงเลยนะ สวยงาม นี่ครับ sink ที่ปิดในส่วนของ chipset H87 อยู่นะฮะ ชุด Sound นะครับ Priority Sound นั่นเองนะครับ เป็น Sound ตัวใหม่ของทาง ASRock นั่นเองนะครับ ก็ทำมาได้แบบสวยงามเลย ตัวนี้นะครับ SATA จะให้มา 6 ชุดด้วยกันนะครับ พอร์ตสีแดงเลย พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ USB 2.0 นะฮะ ให้มาถึง 4 พอร์ตด้วยกัน 1 2 3 4 นะครับ 3.0 ให้มา 4 พอร์ตครับ แล้วก็มี LAN นี่ตัวนี้เป็น HD Audio 7.1 ก็จะมีพอร์ต HDMI นะครับ 2 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็มี VGA แล้วก็ DVI พร้อม PS2 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่า เอาละครับ หลังจากที่เราติดตั้งเจ้าตัว ASRock นะครับ Fatality H87 ลงไปแล้วนะฮะ มีอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับของทาง ASRock นะฮะที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยใช้มันนะฮะ วันนี้ผมก็จะพามาแนะนำรวมถึงเอามาให้ดูกันว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ไว้ทำอะไรนะครับ เอาแบบคร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ครับชื่อโปรแกรมว่า F-Steam Tuning นะครับ ของทาง Fatality นั่นเองก็คือของทาง ASRock นะฮะที่ทำมาให้กับบอร์ด Fatality นะครับ หน้าตาของไอคอนจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ โอเคฮะพอเราเปิดมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะ แถบแรกครับจะเป็นแถบของ Operation Mode นะครับ Operation Mode อ้าวนี่ฮะ ก็คือจะมีในส่วนของการปรับตั้งค่านะครับ แบบ auto นั่นเองก็คือทุกอย่างจะเซตมาให้นะมีอยู่ 3 โหมดก็นี่ฮะ Performance Mode Standard Mode แล้วก็เป็น Power Save นะฮะ ก็คือประหยัดไฟนั่นเอง ก็คือประหยัดพลังงาน โอเค เรามาดูในส่วน True นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ X Fast RAM เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินในส่วนนี้แล้ว ในส่วนของเทคโนโลยีที่เรียกว่า X Fast 555 นั่นเองนะฮะ ในส่วนของ Fast RAM ก็ช่วยในเรื่องของ RAM นั่นเองนะฮะ อีกส่วนหนึ่งครับที่ผมคิดว่า Fatality ก็คือในส่วนของ Motherboard ของเกมแล้วจำเป็นต้องมีก็คือ Key Master นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกที่นักเล่นเกมนะ เพราะตัวนี้สามารถเซต macro ได้ด้วยเนี่ยฮะ macro กับ Sniper Key ที่เขามีอยู่ใน 2 แถบ ในส่วนของ macro ก็สามารถเซต macro ได้ครับ อย่างอันนี้ผมจะ add เป็นชื่อมาเฟียไว้นะครับ ก็สามารถเซต macro ได้ครับในส่วนของคีย์บอร์ดนะฮะว่าจะแบบเป็นปุ่มยังไงอะไรยังไงเนี่ยฮะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะที่เล่นเกมก็สามารถเซตได้ ลองเอามาเล่นดูนะฮะใครที่ใช้ Fatality นะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะฮะ H87 นะครับหรือว่าเป็นซีรีส์สูงขึ้นนะฮะและยังมีในส่วนของเมาส์นะที่ผมเห็นก็คือ Sniper Key เนี่ยสามารถปรับได้นะครับให้เป็น on off ในส่วนของ mouse speed นะครับก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นในส่วนของแถบเกมนะครับ อันนี้ให้คลิกตามนะครับ ก็มีเหมือนให้ทดสอบฮะหลังจากตั้งค่าเมาส์อะไรอย่างเงี้ยฮะในส่วนนี้จะเป็น OC Tweaker นะครับ ก็สามารถปรับ Overclock ได้นั่นเอง ซึ่งการปรับ overclock เนี่ยก็แล้วแต่ CPU ของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าปรับ overclock ได้แค่ไหนนะฮะ สามารถปรับ clock ได้หรือเปล่า ต่อไป System Info นะฮะตัวนี้ก็จะบอกถึงสถานะ ในส่วนของ System ของเรานะครับว่าทำงานอะไรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ CPU speed อยู่ที่เท่าไหร่ ratio อยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตอนนี้มันอยู่ที่ 4.6 นะฮะ 4,600 เมกะเฮิรตซ์นั่นเอง นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Tech Service นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ก็เลยไม่มีนะฮะ หลักๆครับก็มีประมาณแค่นี้นะฮะที่น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองแบบ เข้าไปลองดูกันได้นะครับ ว่ามีอะไรที่เราสามารถเอามาใช้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ เอาละฮะเพื่อนๆนะครับก็คนไหนใช้ motherboard นะครับในรุ่นอะไรนะฮะก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าเขามีฟีเจอร์อะไรมาให้นะครับเพื่อให้ใช้ motherboard ตัวนั้นได้คุ้มที่สุดเลยนะฮะไม่ใช่ว่าเราซื้อมาปุ๊บเราเพื่อเปิดเล่นอย่างเดียวแต่จริงๆเขาอาจจะมีฟีเจอร์อะไรที่ช่วยในการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับเอาละฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในตัว motherboard ตัวนี้นะฮะก็ลองเข้าไปติดตามชมนะฮะบทความได้ที่ www.complete-tv.com นะครับและไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage facebook/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
You do feel right. Do it all night. I ain't never met a man like that. I ain't never felt so far.